ก็ประมาณนั้นนะเพราะว่าสมัยก่อนที่อ่า เสรีพิสุทธิ์ที่เขาเข้ามานะครับเขาก็มากวาดล้างเข้ามาที่ว่า อะไรนะ คือนาแกนาแกนี่แหละแต่ก่อนดังมากนะครับนะวีรบุรุษนาแกเออวีรบุรุษนาแกนะดังมากช่วงนั้น ก็เป็นการอ่า เป็นการสร้างแถวเนี้ยเพราะว่าแถวนี้เป็นป่าใช่ไหมเขาก็พยายามอ่า อ่า ซื้อใจอ่าชาวบ้านเพราะชาวบ้านจะคุกคีอยู่กับอ่า คอมมิวนิสต์เนี่ยตลอดชาวบ้านกับคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นใจเดียวกันอ่ะ อ่าเพราะเขาเขาไปไหนไม่ได้เขาก็ต้องอยู่ อาจจะให้ข้าวให้น้ำให้อาหารกันแต่ก่อนเนี้ยนะครับก็ก็สื่อสารกัน พอมาระยะหลังๆนะครับพอมาระยะหลังๆเขาก็ พอทางการเขาเข้ามา อ่าคุกคีนะครับแล้วก็มาอยู่กับชาวบ้านทหารก็จะ อยู่กับชาวบ้านด้วยเพื่อจะแยก อ่าแยกออกว่าน้ำดีน้ำเสียเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ซื้อใจชาวบ้านไปด้วยนะ มุงข่าวกำแพงคุณทัศนีนะครับสวัสดีครับผมนะครับ อืม ใช่ครับมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนั้นนะครับ แต่พอมาเรื่องดีบ้างนะครับมันก็พยายามเฉไฉเรื่องนี้เนี่ยต่างๆนะครับพยายามพยายามจะแก้เอาพูดง่ายๆพยายามจะแก้คำพูด อ่าพูดแล้วให้เข้าใจเหมือนดูดี แต่ฟังไปฟังมามันก็ไม่ดีมันก็ตำหนิติติงมันเนี่ยไม่เคยเห็นคลิปไหนหรือไลฟ์ไหนที่มันไม่เคยตำหนิติติงเลยนะมีตำหนิทุกเรื่อง มีแต่ตำหนิทุกเรื่อง เอ่อหาเรื่องหาราวให้ตลอด อ่า นี่แหละคือวิถีนะครับวิถีทางของพวกมันทำแบบนี้นะครับทำกันแบบนี้ตลอดมา ก็เป็นที่นิสัยและที่ทำมาหากินนะครับสวัสดีหลานย่านะ ทานข้าวอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วรอเย็นอย่างเดียว ก็ให้คิดเสียเสียไว้เลยนะครับว่าคนพวกนี้ไม่เคยหวังดี ที่มันพูดดูเหมือนจะหวังดีไม่ใช่เลย <laughs> ถึงเราจะไม่ทำอะไรเลย อยู่กันเฉยๆมันก็ว่าอยู่ดี เอาจริงๆ แก๊สกล้าพูดได้เลย ถึงเราจะไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ย นะถ่ายกันเมาะๆแมะๆไปเนี่ยมันก็ว่าอยู่ดีเพราะอะไร ก็มันต้องการว่าอยู่แล้วมันต้องการตำหนิอยู่แล้ว แค่ไปถ่ายน้ำไหลมันก็ว่า อ่ะ ไปทำอะไรก็ได้นอนอยู่เฉยๆเนี่ย นะทำคลิป นอนหลับเนี่ย มันก็ว่า <laughs> เห็นไหมบอกว่าคลิปไม่มีคุณภาพอะไรเลยอะไรเอ้าเขาถ่ายไม่ได้ให้มันดู เขาให้ เอฟ ซี เขาดู มันก็ไปตำหนิติติงว่าเขาอยู่ดี คนมันจะตำหนิคนมันจะติงคนจะมาท้วงติงคนจะมาตำหนิอย่างนี้เขาเรียกว่าตำหนิเพื่อ เพื่อทำลายไม่ใช่เพื่อแก้ไข หรือทำให้ดีขึ้นไม่ใช่ตำหนิเพื่อทำลาย มันมองออกนะตำหนิเพื่อเป็นการแก้ไขสร้างสรรค์ ไม่ใช่ มันตำหนิเพื่อการทำลายเท่านั้นเลยทำลายให้สิ้นซากไปเลย เอาจริงๆมันเป็นนิสัยแบบนั้นมันไม่ชอบไง เออ มันบอกไม่ชอบแต่มันพูดตลอดนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ย ก็ควรจะอยู่และไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเลยไม่ชอบต้องไม่มาเลย นั่นคือความจริง คนที่เกลียดเนี่ยเขาไม่พูดถึงเลยนะ อ่าไม่เกลียดมันเนี่ยมันเราไม่อยากไปดูนะบางที เอฟ ซี บางคนก็ไม่เข้าไปดูเพราะอะไรเขาไม่ชอบไง ไม่ชอบเขาจะไม่ไปใกล้ไม่นู่นเลยแต่คนพวกนี้มันไม่ชอบมันยิ่งพูดเออ มันบอกไม่ชอบอยู่ที่นาเนี่ย ไม่ชอบองค์ปู่ไม่ชอบอะไรแต่มันก็พูดตลอด ไม่รู้มันไม่ชอบภาษาอะไรของมัน จริงๆมันต้องไม่เข้าไปดูเลยไม่พูดถึงไม่อะไรเลยมันนะไม่ชอบนะเป็นแบบนั้น คนที่รังเกียจก็ต้องทำแบบนั้นเพราะอะไรก็เขาไม่ชอบไงแม้แต่คนข้างๆมาพูด อ่าถึงคนเนี้ย เขายังบอกว่ามึงอย่ามาพูดคนนี้ให้ฟังเลย เออแม้แต่ชื่อไม่อยากจะได้ยินเอาพูดขนาดนั้น เขาไม่ให้ค่า ทั้งรักทั้งเกลียดแอดว่ามันรักมากกว่านะทนันนะ <laughs> รักมากกว่า รักมากนะรักที่สุดแต่มันไม่กล้าบอกว่ารัก เออมันเดี๋ยวจะ พูดง่ายๆว่า มันจะดูน่าเกลียดเกินไป เออเห็นไหม ถ้าให้มันย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มาอยู่ฝั่งเราเนี่ยมันก็ไปด่าฝั่งนู้น <laughs> เออเห็นไหม แต่แอดว่ามันไม่มีทางหรอกมันมัน มันได้ตรงนั้นแล้วมันเป็นที่เหมาะแล้วนะครับเอ่อได้บ่อน้ำมันแล้ว มันไม่มีทางจะย้ายบ่อแน่นอน เอ่อสูบจนกว่าชีวิตมันจะหาไม่ ดูดจนกว่าชีวิตชีวิตจะมาหา เลยเอาอย่างนั้นเลย เออ ยิ่งสูบกินไปตลอดชีวิตอ่ะ กินไปเรื่อยๆชีวิตนี้มีเท่าไหร่ก็สูบไป กินไม่มีวันหมดว่างั้นเถอะ เอากันอย่างนั้นเลย <coughs> อืม คุณทวีพรนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คุณหัวเว่ยนะครับ สมเกียรตินะครับสวัสดีครับผมนะทักทายกันนะครับผม เอฟ ซี ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะ คนเราก็อย่างว่าแหละนะครับมัน ไปพูดอ่ะ เอาชั่วใส่คนอื่นเอาดีใส่ตัวเองอ่า เอาดีใส่ตัวเองเอาพูดชั่วใส่คนอื่น เป็นลูก เป็นแม่กันนะ เอ่อแต่แต่คำพูด เอ่อจริงๆอ่ะ ถ้ารักเป็นแม่เป็นลูกกันเนี่ย ลูกทำผิดเขาต้องตักเตือนเขาต้องตำหนิติติงสิถูกไหมล่ะ อันไหนไม่ดี เอ่อก็ต้องติติงกันอันไหนดีก็ส่งเสริมกันไป ถูกไหมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมถ้าคนเขาคิดว่าจะเป็นแม่ลูกกันเนี่ยว่าต้องคิดอย่างนั้น แต่นี่ไม่ใช่ไง เอฟ ซี ไม่ใช่ เออไม่ใช่เลย เออแล้วมีการทำผิดก็มีการ ยกยอปอปั้นแล้วก็บอกว่าไม่ผิด อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าส่งเสริม อ่าเขาเรียกว่าส่งเสริมคนกระทำความผิดเนี่ยส่งเสริมเขาเรียกว่าทำต่อไปเถอะ ที่ลูกทำอยู่นะถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห คนทำก็ทำไปเรื่อยผิดถูกไม่สนใจเพราะไม่มีใครมาท้วงติงไงไม่มีใครมาห้าม เออแล้วแล้วก็ห้ามไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ย ก็ปล่อย เขาเรียกว่า อ่าเลี้ยงลูกไม่ถูกทางนะแบบเนี้ยเออ สุดท้ายก็ ก็แพ้ภัยตัวเองเออแพ้ภัยคนที่จะไปสอนคนนู้นคนนี้ได้ก็ต้องดูครอบครัวตัวเองก่อน เออครอบครัวตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จ มากน้อยแค่ไหน คือพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ ไม่มียีนอ่าเป็นผู้ดีอยู่เลยนะ ไม่มียีนอยู่ในตัวเองเลยเป็นผู้ดีไม่มีเลยเพราะว่าคนถ้าเขามี มีจิตสำนึกที่ดีนะเป็นคนเป็นบุคคลที่ดีนะ เขาจะไม่มาพูดพวกนี้เลย เอาจริงๆถ้าเขามีจิตใจที่เป็นคนดีอยู่นะเขาจะไม่มาพูดพวกนี้เลย แล้วก็ไม่หากินแบบนี้ด้วย เออมีวิถีทางทำมาหากินแบบอื่นมีเยอะ มีเยอะแยะมากมายในในโลกนี้ในโลกใบนี้ แต่เขาไม่เลือกเขาเลือกที่จะทำแบบนี้ก็หมายความว่านิสัยเขาก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เนี่ยชัดเจน เอฟ ซี ชัดเจนมากๆเพราะว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาทำเป็นอย่างอื่นเนี่ยทำมาหากินอย่างอื่นเนี่ยเยอะแยะแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายทำได้ด้วย ประสบความสำเร็จด้วยแต่ พวกนี้เขาไม่เอา เขาไม่รู้ไม่เข้าใจมันว่าไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรือว่าไม่มีความสามารถหรือว่าไม่มีองค์ความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะ เขาถึงต้องมาหากินโดยวิธีการแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงนะหากินแบบนี้แล้วก็ไม่จีรังยั่งยืนด้วยมันสุ่มเสี่ยงไม่จีรังแน่นอน เออ มันมีขึ้นมีลงแล้วก็มีโดนด้วยนะไม่ไม่กินไม่ขึ้นไม่ลงอย่างเดียวนะมีโดนด้วย <laughs> เออ นะ คือเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องข่มขู่นะแอดบอกเลยเลยไม่ใช่เรื่องข่มขู่ไม่ใช่ว่าเรื่องเอ้ยพูดไปให้เขากลัวหรืออะไรไม่ใช่ เออไม่ใช่ เออมันเป็นไปความเป็นเป็นไปตามนั้นเลยล่ะเออแต่มันอาจจะช้า แต่มันชัวร์มันค่อยๆมาแหละมันมาช้าอยู่แต่มันมาชัวร์ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไป นะดูกันต่อไป อืมใครที่ทำอะไรไว้นะครับต้องได้รับโทษทัน อ่าอย่างที่เขาทำไว้เนี่ย พูดง่ายๆ เอฟ ซี ถ้า คดีหลักมันจบนะเอ่อคดีหลัก จบไปแล้วแล้วช่างใหญ่เขา ยกเนี่ยนะครับ การที่จะถอนคืนการที่จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเนี่ย แอดพูดได้เลยว่ามีโอกาสเยอะ เออมีโอกาสเยอะที่จะเข้มข้นมากกว่านี้ เอ่ออาจจะ เขาจะเก็บข้อมูลไว้ทุกอย่าง ตอนนี้ไม่รู้ว่าฮาร์ดดิสก์เต็มไปกี่ กี่อันแล้วนะครับ เอ่อฮาร์ดดิสก์เต็มไปไม่รู้กี่อันแล้วเพราะว่าเขาเก็บข้อมูลไว้เยอะมากเก็บไว้ก่อน อ่า เพราะยังไม่ดำเนินการใดๆเนี่ยเขาเก็บไว้ได้ นะไม่มีความว่าหมดอายุเขาว่างั้นเก็บไว้ก่อนข้อมูล พวกนี้บางทีเขาปล่อยโอกาสเปิดโอกาสให้เล่นงานนะ ให้ตำหนิให้ว่าเขาได้เขาก็ปล่อย ไม่มีปัญหาปล่อยไปเรื่อยๆแต่ ตอนเขาเอาคืนน่ะโอ้โหแน่นเลยอ่ะ เป็นลังๆเอาพูดง่ายๆถ้าเก็บไว้ก็เป็นลังๆ เพราะคนพวกนี้เขาพูดทุกวันเนี่ย มันว่าทุกวันพูดทุกวัน อ่าพูดทุกวันว่าทุกวันตำหนิติติงทุกวัน เออบางทีก็หลุดบ้างนะไม่หลุดบ้างหลุดบ้างไม่หลุดบ้างนะเขาก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วค่อยๆคัดลอก เออ แล้วก็ ถ้าเป็นซีดีนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช้ซีดีมันไอ้นี่ไปนะครับ เอ่อมันพื้นที่มันใหญ่เกินไปเออมันหาที่กงที่เก็บมันลำบากนะครับ เอ่อฮาร์ดดิสก์นี่แหละ เอ่อเก็บข้อมูลในนั้นไว้มันไม่หายหรอกนะครับเก็บเอาไว้เนี่ย บันทึกไว้สักหนึ่ง หนึ่งถึงสองเทราไบต์นะโอ้โหเก็บได้เพียบเลย ข้อมูลต่างๆนะ รับรองนะครับเขาลื้อเอามาทำเป็นโฟลเดอร์ไว้นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์เอาไว้แล้วก็ เก็บเอาไว้เป็นแฟ้มแฟ้มแฟ้มเลยนะ อ่าถูกต้องครับผมเขาก็จะเรียกอย่างนั้นอ่ะคำว่าสหายมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว จำได้เหรอ <laughs> เออนะเป็นเรียกของฝั่งนู้นเขานะครับเออเราไม่ได้เรียกแบบเขานะ นะ เราก็ตั้งเป็นโฟลเดอร์ไงอยู่ใน ฮาร์ดดิสก์เนี่ยตั้งเป็นโฟลเดอร์ไว้ อ่าวันนี้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันวันที่ ตั้งเป็นชื่อไว้ มันก็เข้าหาค้นหาได้ง่ายเออเรื่องนี้ อะไรยังไงเนี่ยโอ้โหนะ คนเก็บข้อมูลก็เก็บไปมีหน้าที่คุณเก็บข้อมูลไปทุกวันทุกวันทุกวันวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เรื่องอะไรนะก็ระบุไว้ชื่อในนั้นไว้โอ้โหนะ เขาว่าเก็บเป็นระบบ แล้วก็จะค้นหาง่ายด้วยค้นหาง่ายด้วย มีวันเดือนวันที่อะไรครบพร้อมนะครับ แล้วมันจะค้นหาประวงประวัติง่าย เออ เวลาจะจะเอาออกมา แล้วก็มาฉายสไลด์ดูนะเออมาฉายสไลด์ดูว่าเป็นอะไรยังไงนะโอ้มันชัดเจน เอฟ ซี มันต้องทำเป็นระบบแบบนั้นนะ ก็นี่แหละ เอฟ ซี นะคนเรานะ ถ้าไม่โดนมั่งก็ไม่รู้สึกตัวหรอกก็ก็ว่ากันไปแหละเรื่องนั้นนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี นะ นี่แหละวิถีของอ่าที่ ที่นี่นะครับแดดออกมั่งไม่ออกมั่งเนาะ ก็อาจจะใช้เวลาอ่าสองวันสามวันนะครับนะในการ อ่า ดำเนินการเรื่อง เกี่ยวกับสืบพยานนะครับคงไม่ในนานเพราะว่า พยานไม่ได้เยอะนะครับเรื่องนี้นะครับ เป็นสวใช่ไหม อืม เขาก็ดีนะ พูดง่ายๆคนที่เขาอยู่อ่าเรื่องหน่วยงานตรงนี้นะถามว่าเขา เขาก็ถามว่าหัว เอียงซ้ายไหม มันก็ซ้ายแต่ว่ามันก็ต้องทำไง ถ้าระบบ ระบบอ่า การบริหารจัดการประเทศถ้ามันไม่ดี นะคนที่เขามีความรู้สูงๆเนี่ยเขารับไม่ได้เขาก็ต้องออกมาประท้วงมั่งอะไรบ้างสมัยก่อน ก็จะเข้าป่า เออเพราะเขา เขาแอนตี้ไงรัฐบาลแอนตี้รัฐบาล ดำเนินการไล่ล่าเงี้ยเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็วิ่งเข้าป่า เออแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแบบนั้นแล้วเพราะอะไร ก็เดินขบวนเนี่ยปัจจุบันก็ไม่พอใจก็ต้องเดินขบวนสิก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเดินขบวนประท้วงนู่นนี่นั่นอ่ะถูกจับมั่งอะไรบ้างเห็นไหม เอ่อตายคาคุกมั่งอะไรบ้างเห็นไหม อ่า ถามว่ารับผิดชอบอะไรได้มันรับผิดชอบอะไรไม่ได้หรอกนะครับ คือใครชนะ ใครชนะเป็นพระเอกอะเอาง่ายๆผู้แพ้ก็เป็นโจรไป นะ ชนะเป็นพระเอก ผู้แพ้เป็นโจรนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะ มากดให้แล้วนะคุณมาริมนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ หมุนหมุนหรือเปล่า ที่นี่ไม่หมุนนะ มี ปัจจุบันเนี้ย มีแต่ มีแต่เอาเรื่องฝั่งเราเนี่ยเราไปพูดนะครับปัจจุบันนะ อืมแอดเห็นแล้วแล้วก็ มันก็เอา คลิปนะครับเอาตัดต่อเอาไปเล่น นะ พูดง่ายๆว่ามันน่ะตัวสายดูดเลยล่ะดูดหนักดูดเน้นเลย